เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมากราบพระพิฆเนศกัน เมื่อกี้เสียค่าบริการที่จอดรถ ยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ที่จอดรถนะครับด้านในเลย บริเวณลานจอดก็ประมาณนี้เลย ลานดินนะครับ จอดรถได้หลายคันอยู่ ลานจอดที่เรามา นี่เลยรถก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆเลย นี่ ลานจอดประมาณนี้เลยครับ ไป ไปกันเลย ด้านในคนก็น่าจะเยอะอยู่นะบริเวณด้านใน จุดบริเวณทางเข้าก็จะมีห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำก่อนเดินเข้าไป เนี่ยอากาศร้อนเลย เนี่ยจุดบริการห้องน้ำก็มีเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน ทางเข้าเมื่อกี้ก็หายากอยู่นะ ซอยแคบๆเองเข้ามา นี่นะครับ สวนพระพิฆเนศตำบลตะเคียน โอ้ร้อน นี่ ด้านบน
กินเลือดตากันไหนเนาะไอติมเนาะ กินกินเลือดตากันไหน
โอ้องค์จริงใหญ่เลย สวยมาก ไปดูใกล้ๆกัน คนก็มาไหว้เยอะนะ ไปเดินไปดูด้านหลังขององค์ท่านเป็นยังไง ปางเสวยสุข โอ้ก็จะมีต้นเหมือนต้นไม้นะแต่ไม่ใช่ต้นไม้นะเนี่ย ด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลัง เดี๋ยวจะไปดูอีกมุมหนึ่ง ว่าด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะ ตอนที่เราเข้ามาเกือบหาไม่เจอทางเข้า ทางเข้าเล็กๆเอง ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวถ่ายด้านหน้า ปางเสวยสุขเนี่ย อากาศช่วงบ่ายร้อนเนี่ย คนก็แน่นเลยนะ คนมาขอพรก็แน่นเลย สังเกตที่จอดรถแล้วก็ธูป ธูปนี่แน่นหมดเลย องค์จริงนี่ใหญ่เลยนะ อากาศร้อนคนก็ยังแน่นอยู่เลยนะ ด้านในก็มีชุดไหว้อยู่นะครับ ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้ จำนวนคนก็ถือว่าแน่นอยู่นะ เยอะอยู่นะ นี่ครับจุดบูชา บรรยากาศทางขึ้นประมาณนี้นะ ลอตเตอรี่ก็มีขายนะ จุดธูปเสร็จก็มีหวยขายนะครับในพื้นที่เลย คนแน่นอยู่นะ เราเดินทางจากบ้านก็ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ หาทางเข้าเกือบไม่เจอ อันนี้แผนที่จุดสักการะ จุดแรกที่เราเดินเข้ามา ตรงที่จอดรถก็จะเจอจุดแรก แล้วก็มาเจอจุดนี้องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ แล้วก็จะมีวังพญานาคศาลตายาย อากาศร้อนคนก็มาแน่นอยู่นะ มาก็เตรียมหมวกแล้วก็ร่มมาด้วยนะครับ อากาศร้อนเหลือเกิน
ลงทางเดิมใกล้รถ เขาถ่ายรูปให้หน่อยดิ เขาหันเหมือนกัน
บรรยากาศด้านบนก็พื้นที่ก็ประมาณนี้เลยครับไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่คนก็แน่นอยู่นะ คนแน่นเลย ช่วงวันหยุดก็ประมาณนี้เลยครับเป็นวันหยุดนะ องค์จริงสูงเกือบเท่าต้นไม้นู่นนะ สวยมาก ปางเสวยสุขนะครับ อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ ใครแวะมาเที่ยวชลบุรีก็มากราบ พระพิฆเนศนะครับ ปางเสวยสุขอยู่ในป่าเลยนะเนี่ย บรรยากาศในป่าเลยนะ ต้นไม้เห็นไหมสังเกตต้นไม้อย่างสูงเลย คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะก็แน่นเรื่อยๆอยู่นะ ก็มีมากราบเรื่อยๆมาขอพรเรื่อยๆนะ บางคนสำเร็จก็มาแก้บนนะครับชุดแก้บนก็มีที่นี่ก็มีชุดแก้บนเหมือนกัน
ดูปลาไหลไหม
แดดแรงจัดเลยวันนี้ โอ้สวยงาม เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกจุดหนึ่ง ตรงจุดตะเคียนนะครับ องค์จริงใหญ่มากสวยจริงๆมีโอกาสก็มากราบไหว้นะ อยู่ในป่าเลยนะเนี่ยโอ้ร้อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียน ไม้ตะเคียนน่าจะเป็นไม้ไม้ตะเคียน แม่ตะเคียนทอง ก็มีลมอยู่นะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยของขายก็มีชุดไหว้ก็มี ครบเซตเลย อยู่ในป่าเลยนะครับสังเกตทางเข้าดีๆนะทางเข้ามันแคบ ซอยเล็กๆเอง วันนี้ท้องฟ้าโล่งๆอากาศร้อนจัด บรรยากาศนะครับ ของขายนะของขายแล้วก็ชุดไหว้ ของกินเครื่องดื่มก็มี ประมาณนี้เลยอยู่ในป่าเลยนะเนี่ย พื้นที่รอบข้างอยู่ในป่าเลย อยู่ในป่าเลย สังเกตต้นไม้สูงกว่าองค์ ไอ้พระพิฆเนศอีกนะครับ สูงกว่าอีกเนี่ย หาซื้อน้ำกินกันมีน้ำก็มีขาย
ของพี่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ศาลตายายนะครับอยู่บริเวณนี้เลย ศาลตายาย อยู่ข้างๆกันเลย จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับจุดไหว้ศาลตายาย เห็นไหม เดี๋ยวพาทุกคนไปดูศาลตายายใกล้ๆ
โอนให้ตอนบ่าย
ศาลตายายนะครับจุดนี้ โอ้ฝั่งนี้ลมเย็นสบายเลย เราจะกลับ ตรงที่เราเข้ามานะครับจุดเดิม ฝั่งนี้มันร้อน ถ้าทุกคนเดินเข้าจุดนี้ก็ประมาณนี้เลย ชุดไหว้ก็มีนะหลายร้านเลย โอ้ร้อนร้อน นี่อยู่ในป่าเลยนะเนี่ย นี่ลมพันก็ประมาณนี้เลย บรรยากาศ ร่มรื่น นี่ลอตเตอรี่ก็มีขายจุดธูปเสร็จก็ซื้อลอตเตอรี่ต่อเลย บริเวณทางขึ้น เราได้ไปกราบด้านบนแล้ว เราจะกลับเส้นเดิมที่เรามา
มาถึงก็ซัดปลาก่อนเลยนะ
นี่ โอ้ ที่เช่าบูชาก็เยอะเลยนะ
กำยา
สวยเลย บรรยากาศร่มรื่นเลย จุดลอยประทีปจุดที่เราเข้ามา นี่บรรยากาศ วันหยุดคนก็เยอะเยอะตลอดนะ นะครับ จุดนั่งพักก็มีเรื่อยๆหลายจุดอยู่ จุดหนึ่งจุดลอยประทีป บรรยากาศในป่าเลย จุดแรกที่เราเดินเข้ามาก็จะเป็นจุดนี้เลย จุด ลอยประทีป จุดละหกสิบบาท นี่ จุดนี้ก็จะมีล้วงไหด้วยแต่เราจะล้วงไห สักหน่อยหนึ่ง ไปไหนก็มาละ หมายเลขเจ็ด ไม่มีตัวเลข หมายเลขเก้า
ไปไหนอ๋อไปหา
แล้วก็หมายเลขสอง วันนี้เราก็มาทำบุญไกลหน่อยนะครับโหร้อนจัดเลย ขับมาเกือบไม่ถูกเลย พื้นที่อยู่ในป่าเลย ทางเข้ามันก็แคบๆเองนะมองก็ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วล่ะ ร้อน อากาศร้อนมาก คนเริ่มเยอะขึ้นนะตอนเรามาก็ว่าแน่นอยู่นะ ก็ทริปนี้ก็ได้ทำบุญ ตั้งใจมากราบองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขนะครับที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ดูมาถึงช่วงท้ายๆก็ขอบคุณด้วยนะครับ ไปละเจอกันใหม่ทุกคน